ภาพโดยรวมของกลยุทธ์การลงทุนทำยังไงดีพูดคุยกันในช่วงนี้นะคะ กับคุณชาญชัยพันธาธนากิจจากบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยคุณปั๊บสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จอยครับสวัสดีนักลงทุนนะครับ
เซ็ตยังสู้เช้าวันนี้เซ็ตยังสู้ แม้ว่าเดลต้าจะลงนะตอนแรกก็แบบเฮ้ยเดลต้าจะลงเยอะไหมนะจะลงตาม NVIDIA ตามที่เขากังวลใจหรือเปล่าปรากฏว่าเดลต้าก็ลงแต่ลงไม่เยอะ
อืม
แล้วก็ภาพโดยรวมเนี่ย
อืมอืม
ก็ร่วมไม้ร่วมมือกันนะในหุ้นใหญ่ตัวอื่น ที่ยังค้ำเซ็ตให้บวกอยู่ได้นะคะ
อืม ครับครับก็ภาพรวมผมว่าในในช่วงอ่านี้นะครับไปจนถึงวันวันพรุ่งนี้ ครึ่งเช้าแล้วกันเนาะนะครับภาพผมว่ามันก็คงจะจะเป็นแบบเนี้ยแหละครับพี่จอยก็คือแบบอ่าบวกบวกลบลบนะครับแล้วก็อ่าระหว่างระหว่างทางเนี่ยมันก็เป็นภาพของการอ่า rotation กันไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีก็คือว่าช่วงบ่ายสามเนาะนะครับที่เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นอ่าวันที่ทางศาลรัฐธรรมนูญนะครับจะมีการอ่านคำวินิจฉัยของนายกแล้วก็หลังจากนั้นผมว่าภาพของตลาดมันมันน่าจะเห็นเป็นเป็นเทรนด์มากขึ้นนะครับในในส่วนของตัว
อืม อืม
SET Index นะครับในระยะถัดไปครับครับ
ค่ะ รอความชัดเจนก็ต้องถามคุณป๊อปอีกว่าเราประเมินไว้มีกี่ scenario ที่จะออกมาในวันพรุ่งนี้ช่วงบ่าย
ครับก็จริงๆถ้าถ้ามองหลักๆก็จะมี scenario แรกนะครับก็คือว่าถ้าสมมุติว่าอ่า ศาลท่านตัดสินว่าเป็นบวกกับนายกละกันนะครับก็ตรงเนี้ยผมว่าอ่าภาพของตัว อ่านายกก็ยังปฏิบัติกลับมาปฏิบัติงานนะครับได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรัฐบาลเนี่ยก็ขับเคลื่อนนโยบายกันต่อไปนะครับซึ่งอ่าตรงส่วนนี้เนี่ยนะครับผมว่ามันมันก็อาจจะทำให้อ่าประเด็นเรื่องความกังวล เรื่องของการสะดุดในแง่ของตัวการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆเรื่องของสุญญากาศทางการเมืองมันหมดไปนะครับแล้วก็ตรงส่วนนี้ผมว่าถ้าถ้าออกมาแนวนี้เนี่ยตลาดน่าจะตอบรับในเชิงบวกไปก่อนนะครับแต่ว่าในระยะกลางถึงยาวเนี่ยนะครับผมว่าอันนี้ก็คงต้องมามาตามต่อนะครับก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าพอสมมุติว่าจบประเด็นเรื่องของคดีนี้ไปอีกเนี่ยก็อาจจะมีคดีถัดๆไปนะครับที่ฝ่ายที่เห็นต่างกับนายกเนี่ยอาจจะมีการร้องนะครับเพราะนั้นก็ตรงนี้อาจจะเป็นบวกช่วงสั้นแต่ระยะกลางถึงยาวผมว่ายังผันผวนนะครับ
อืม
กรณีที่ที่สองก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเป็นลบกับกับ นายกนะครับก็ตรงส่วนนี้เนี่ยนะครับเราเรามองว่า ภาพเนี่ยก็ นายกก็ หลุดหลุดตำแหน่งไปนะครับรัฐมนตรีต่างๆก็พ้นจากตำแหน่งไปนะครับแต่เดี๋ยวก็คือต้องไปเลือกนายกใหม่นะครับซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยเราเราก็มองว่าภาพเนี่ยถ้าเราอิงตามรอบคุณเศรษฐานะครับ การได้นายกของของรอบคุณเศรษฐาที่เปลี่ยนมาเป็นนายกแพทองธารเนี่ยใช้เวลาประมาณสองวันนะครับแล้วก็ช่วงในการฟอร์มรัฐบาลเนี่ยนะครับ อ่าก็ใช้เวลาหนึ่งเดือนนะครับก็ดังนั้นเนี่ยก็ตรงสุญญากาศตรงเนี้ยนะครับจริงๆ โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่ามันมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้กว้างอะไรนะนะครับแต่ว่าตรงส่วนเนี้ยมันก็อาจจะทำให้ภาพของตลาดก็อาจจะมีมุมมองหนึ่งว่าเฮ้ยมันก็ยังมีสุญญากาศอะดังนั้นเนี่ยผมว่ามันอาจจะตลาดก็อาจจะมีแบบแกว่งๆลงบ้างนะครับแต่ก็เชื่อว่าพอลงแล้วเนี่ยนะครับถ้ามอง process ต่างๆผมมองว่ามันไม่สะดุดเรื่องงบประมาณต่างๆก็ไม่ได้สะดุดอะไรเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าภาพมันก็จะเป็นการย่อแล้วก็ฟื้นขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้ามองในระยะกลางผมว่าการฟื้นในกรณีของแบบสองมันมันน่าจะมันน่าจะต่อเนื่องได้กว่าแบบแรกนะนะครับเพราะว่าเรื่องของประเด็นคดีความต่างๆสมมุติว่าถ้าได้กรณีเลือกนายกท่านใหม่เข้ามาเนี่ยผมว่าไอ้ประเด็นตรงเนี้ยในในในเรื่องคดีความต่างๆที่จะมาร้องกันผมว่ามันก็ความเสี่ยงตรงนี้มันก็ลดไปนะครับก็ออกมาประมาณนี้นะครับที่ที่มองนะครับ
อืม น้ำหนักที่คุณป๊อปให้ไว้เนี่ยคือถ้าออกมาในกรณีที่สองเชื่อว่า SET น่าจะมีโอกาสได้ไปต่อแบบ smooth
อ่าใช่ใช่ครับ smooth มากกว่าครับ
มากกว่า อืม อ่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามแล้วกันว่าผลจะออกมาในแง่มุมไหนบ้างนะคะ
ครับ
กับภาพรวมที่เราพูดคุยกันในวันนี้กับสอง scenario นะ ณ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเฉลยกันวันวันพรุ่งนี้ แต่ว่าพอเรามาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ มันเหมือนมีความลังเลคุณป๊อป คือ เอ๊ะ มันยังไม่ออกตลาดยังไม่เฉลย ผลยังไม่ได้เฉลยปุ๊บ ลังเลเกิดขึ้นตรงนี้กลยุทธ์ทำไงดีคะ
ครับก็กลยุทธ์ของเราเนี่ยนะครับก็เราเรามองว่าย่อย่อซื้อนะครับพี่พี่จอยเพราะว่าจริงๆวิวที่ที่มาคุยกับพี่จอยในช่วงหลายสัปดาห์มันไม่ได้เปลี่ยนนะฮะเรามองเรามองหนึ่งสองเก้าศูนย์เนี่ยเป็นเป้าหมายอยู่นะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
downside ของของ SET ในแง่ของตัว อี พี เอส เราก็มองว่ายังเหมือนเดิมนะเรามอง อี พี เอส ก็เพียงแปดสิบเก้าบาทไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ
อืม
อ่าแล้วก็เนี่ยในระยะถัดไปอ่ะผมว่าประเด็นการเมืองแน่นอนมันสร้างความผันผวนนะครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องผ่านไปได้นะครับแล้วก็ผ่านไปได้ผมว่ามันจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ภาพของตัวถ้า overhang มันโดนปลดล็อกไปเนี่ยนะครับจริงๆแค่ประเด็นตรงนี้มันก็ทำให้ตลาดเนี่ยสามารถที่จะปรับขึ้นได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยกลยุทธ์เราก็ย่อซื้อนะครับแนวรับโซนแรกนะครับก็ยังจุดเดิมเลยนะฮะโซนหนึ่งสองสี่ศูนย์ หนึ่งสองห้าศูนย์นะครับแล้วก็ถ้าถ้าสมมติว่ามันลงไปแรงกว่าที่คิดจริงๆอ่ะผมว่า หนึ่งพันสองร้อย ตรงนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ที่ตั้งรับนะครับ
แต่ว่าในโซนจริงๆอ่ะทุกคนก็มองเห็นกรอบแบบคล้ายๆกับคุณป๊อปแบบนี้แหละ แต่ว่าพอมันเป็นลงมาข้างล่างปุ๊บแล้วข้างบนมัน upside มันมันไม่ได้เยอะอ่ะ upside มัน
ครับ
up จริงๆถ้าดูตอนนี้นะ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่งเลยอ่ะ
อืมอืมอืมครับพี่จอยก็จริงๆต้องบอกว่าถ้าเรามองดัชนีอะ upside ไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าถ้าเรา
อืม
selective อะหลายตัว upside เยอะมากนะฮะอย่างเช่นอย่างเช่นนะอย่างเช่นนะที่ที่ที่เรามองกลุ่มที่น่าสนใจนะอย่างกลุ่มนิคมนะครับนิคมเนี่ยเราก็มองว่าภาพภาพในแง่ของตัวอ่าครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับเทรนด์ในในในแง่ของตัวยอดขายที่ดินเนี่ยเราเราเชื่อเชื่อว่าน่าจะอ่าเร่งตัวขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าไปดูราคาหุ้นเนี่ยตั้งแต่ต้นปีก็ลบไปเกินกว่า
<laughs> อ่ะมา ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมว่า <laughs> ถ้าแค่กลับมาที่เดิมเนี่ยโอ้สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ happy มากๆนะครับอ่าขณะอีกกลุ่มนึงนะครับผมว่ากลุ่มท่องเที่ยวนะเราก็ยังยังมองว่าน่าสนใจอยู่นะครับเพราะว่ากลุ่มท่องเที่ยวก็ เชื่อว่าเดี๋ยวพอเข้าสู่ไตรมาสสี่เนี่ยนะครับผมว่าภาพของการเมืองถ้ามันนิ่งขึ้นนะครับแน่นอนรัฐบาลจะต้องหามาตรการกระตุ้นเพิ่มเติมนะครับซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะฉุดบรรยากาศตรงนั้นได้แล้วก็หุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวก็ยังมีตัวที่ผมว่าก็ราคาตั้งแต่ต้นปีก็ลงกว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับเช่นในส่วนของตัวเอราวัณนะฮะนี่ก็ยังเป็นหุ้นเดิมนะที่ที่เราก็ยังชอบนะครับส่วนธีมอื่นๆนะครับพวกธีมที่ได้ประโยชน์หุ้นที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงนะครับผมว่าอ่าอย่างกลุ่ม
อืม
ไฟแนนซ์ นะครับกลุ่ม ไฟแนนซ์ ตั้งแต่ต้นปีนะครับพี่จอยติดลบไปมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับดังนั้นผมว่ากลุ่มนี้ก็ยังเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ที่สามารถที่จะซื้อลงทุนได้นะ upside กลับไปที่เดิมคือ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ยังเยอะนะครับแล้วก็ถ้ามองเนี่ยกลุ่มนี้เราก็ชอบเราแนะนำซื้อทั้ง เอ็ม ที ซี นะครับสวัสดิ์ติดล้อ เค ที ซี ก็เราก็แนะนำซื้อพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็กลุ่มโรงไฟฟ้านะก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ที่ได้ประโยชน์จากธีมดอกเบี้ยขาลงเช่นกันนะครับก็จะมีอย่าง
อืม
จี พี เอส ซี บี ซี พี จี ซี เค พี เป็นต้นนะก็จริงๆคือแม้ Index นะพี่จอยผมว่ามันมันดูแบบติดติดตันๆนะแต่ถ้าเราไปมองรายตัวเนี่ยนะครับแล้วเราลองลองไปดูอะผมว่า upside นะครับเมื่อเทียบกับในแง่ของตัว Fair Value ในในเชิงพื้นฐานหรือว่าเอาแค่กลับไปที่จุดเดิมของต้นปีอ่ะผมว่า
อืม
upside มันก็มีให้ลงทุนนะครับ
ค่ะเพราะว่าในในสี่กลุ่มที่คุณป๊อป เล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยคือในเชิงของ Fundamental แล้วยังมีโอกาสที่จะโตถูกไหม
ใช่ครับ
อ่ะตัวของนิคมได้ทั้งสองตัวไหมคะ
ใช่ครับ ตัวของนิคมก็จริงๆ ดับเบิลยู เอช เอ อมตะก็ผมว่าถ้ามาคงจะมาทั้งคู่นะแต่ว่าถ้าให้ให้ให้เราโฟกัสเลือกตัวเดียวก็คงจะเลือกในส่วนของตัวอ่า
อืม
ดับเบิลยู เอช เอ นะครับเพราะว่าถ้าถ้าเรามองในแง่ในแง่ของตัวพวกอ่า opportunity นะฮะโอกาสในแง่ของตัวขายที่ดินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็คือลูกค้าที่มีโอกาสพวก data center อะไรอย่างเงี้ยนะครับเรามองว่า ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยคือคือจุดเด่นเขาเขามีจากตรงนี้มากกว่านะครับซึ่งมันเป็นอุตสาหกรรมที่เป็น new S curve สำหรับบ้านเรานะครับ
อืมแต่พอเราดูแล้วว่า upside มีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นในในแต่ละ กลุ่มอุตสาหกรรมหรือว่าในแต่ละตัวปุ๊บเนี่ยแต่จังหวะในการรับที่มันจะอิงไปกับ SET หรือว่าไปไปสอดคล้องกับตัว SET เนี่ยจังหวะนั้นต้องรอไหมหรือว่าแต่ละตัวนะจังหวะนี้ก็ซื้อได้แล้ว
ครับจริงๆแต่ละแต่ละตัวที่ที่ผมบอกผมว่าทยอยทยอยซื้อได้นะครับเพราะว่าแต่ละตัวก็ลงมาเยอะนะแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเราก็เห็นว่าหุ้นพวกเนี่ยที่ผมพูดไปคือมันตลาดเหวี่ยงเหวี่ยงยังไงมันก็ภาพภาพมันก็แบบไม่ได้เอ่อปรับลงอะไรเยอะนะเมื่อเมื่อเทียบกับในส่วนของตัวตลาดนะครับคือมันก็เริ่มนิ่งๆสร้างฐานแล้วแหละนะครับหุ้นเหล่านั้นนะครับ
อืม อืม ค่ะเริ่ม sideway ยก low
อ่าใช่ใช่ครับผมครับ
นะคะ อ่ะคุณผู้ชมก็ไปทำกันบ้านตอนนี้เราใช้ทุกศาสตร์นะเราใช้ทั้ง <laughs> fundamental แล้วก็ technical นะคะในการที่จะเราจะมาเลือกหุ้นนะเพราะว่าจริงๆถ้าดูจาก SET อย่างที่คุยกับคุณป๊อปไปอะค่ะบางทีเราจะดูจาก SET เราก็จะรู้สึกแบบโอ้ upside ข้างบนมันมันตีบเหลือเกินมันจำกัดเหลือเกินแต่พอมาดูเป็นหุ้นรายตัวปุ๊บเนี่ยหลายตัวในใน สี่ กลุ่มที่คุณป๊อปและคุณผู้ชมฟังเนี่ยมันเพิ่งกองอยู่ข้างล่างเอง
อืม
และถ้าคุณป๊อปบอกว่ามันมีเรื่องของ
ใช่
fundamental สนับสนุนด้วยคุณผู้ชมลองไปทำการบ้านเพิ่มเติมด้วยแล้วกันนะคะว่าตัวไหนที่เล็งเอาไว้ตัวไหนที่ชอบนะคะ เลือกได้เลย แต่ว่าเออถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บอ่ะสี่ สี่กลุ่มเราเลือกกลุ่มละตัวอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมเป็นการกระจายความเสี่ยง
ได้ ได้ได้ครับพี่พี่จอยก็ธีมแรกเนาะนิคมก็เราเลือก ดับเบิลยู เอช เอ
อืม
นะครับอ่าตัวตัวที่สองอ่าท่องเที่ยวก็เลือกเอราวัณแล้วเมื่อกี้ก็ตัวเดียวเนาะนะฮะอ่ากลุ่มที่สามนะครับก็ถ้าถ้าไฟแนนซ์เนี่ย
ท่องเที่ยว ค่ะ ดอกเบี้ยขาลง
อ่าถ้าถ้าไฟแนนซ์โอ้จริงๆเลือกยากเนาะนะครับถ้าไฟแนนซ์ตอนนี้ก็เลือก เอ็ม ที ซี แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้ามองจริงๆเราแนะนำซื้อหมดนะเพียงแต่ว่า เอ็ม ที ซี อ่ะถ้ามองในแง่อ่า risk to reward ในในเชิง trading ผมว่า เอ็ม ที ซี ตอนนี้มันยังกองกองอยู่ข้างล่างถ้าเทียบกับตัวอื่นที่ช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมามันขึ้นไปแล้วก็เลยเลือก เอ็มที
อืม
ซี แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับโรงโรงไฟฟ้าโอ้จริงๆก็เลือกยากนะโรงไฟฟ้าคือถ้าเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบโรงไฟฟ้าที่เป็นแบบหุ้นหุ้นแบบ
โรงไฟฟ้า
Market Cap ใหญ่หน่อยก็ไป จี พี เอส ซี ใครที่ชอบแบบอ่าไปไปในแง่แบบไซส์อ่าขนาดกลางนะครับลงมาหน่อยก็เป็น
อืม
บี ซี พี จี นะครับ
อืมอ่ะให้ทางเลือกเลยวันนี้ให้คุณผู้ชมไปทำการบ้านเพิ่มเติมนะคะ
อืม